สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ข่าวดีมาแล้วเพลงใหม่ Coverversion ของน้องลีโออธิปทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีโพสต์แจ้งวันและเวลาปล่อยเพลงออกมาแล้วนะครับมีข้อความว่าพรุ่งนี้เตรียมตัวพบกับเพลงคนของใจลีโออธิป Coverversion วันอังคารที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกาทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเท่านั้นนะครับ แฮชแท็กลีโออธิปคนของใจยุ้งข้าวเรคคอร์ดส่วนทางประกบก็มีโพสต์เชิญชวนไปฟังเพลงใหม่นี้ของน้องด้วยเช่นกันนะครับว่าแม่แม่เตรียมตัวให้พร้อมนะคะพรุ่งนี้เจอกันโทรศัพท์พร้อมร่างกายพร้อมมากหูฟังพร้อม เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกาเรามีนัดกันนะครับเข้าไปส่งกำลังใจให้กับน้องลีโออธิปกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปยุ้งข้าวเรคคอร์ดและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ